นามราชภัฏราชราชาสง่ายิ่ง นับเป็นมิ่งมงคลนามบ่งถึงความยิ่งใหญ่
โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่สำหรับสถาบันอุดมศึกษา โครงการหลัก การจัดการทุนมรดกทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมในจังหวัดนครศรีธรรมราช โครงการย่อย การยกระดับองค์ความรู้ทุนมรดกทางวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่น อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช วัตถุประสงค์ของโครงการคือ หนึ่ง เพื่อรวบรวมและสังเคราะห์ข้อมูลสู่องค์ความรู้อาหารพื้นถิ่น สอง เพื่อยกระดับอาหารพื้นถิ่นให้มีมูลค่าเพิ่ม วันนี้จะพาทุกท่านมาชมการสาธิตวิธีการทำผลิตภัณฑ์ลูกหยีสามรส วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวลูกไม้คีรีวง ตำบลกำโลน อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางเอื้อนนองสุวรรณ เป็นประธานกลุ่มลูกหยีสามรสแม่เอื้อนค่ะ ใส่น้ำตาลเป็ด เป็ดกรัมค่ะ แล้วก็พริกหนึ่งช้อนชา ใส่แล้ว แล้วก็เกลืออีกสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำ หนึ่งถ้วยตวงค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อน โต๊ะค่ะ พริกหนึ่งช้อนชาอีก ค่ะ แล้วเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน
อันนี้คือก็เดือดแล้วก็เป็นฟอง
เป็นฟอง มาเดือดแล้ว แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ไม่นานหรอก แล้วก็ยกมาใส่ใน กะละมังใหญ่ คลุกค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตากประมาณสามชั่วโมงค่ะ
ประมาณสามชั่วโมง ที่เอาผ้าคลุมนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่ออย่าให้แมลงมันตอมแล้วก็อย่าให้ใบไม้มันหลุดเฉยค่ะ
อ๋อ กันฝุ่นกันแมลงกันใบไม้ร่วง
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็จะมาใส่บรรจุภัณฑ์
มีขนาด
ลูก อ่าเหลือนิดเจือถุง
ครับ
เจือถุงนิดนึง
ครับผม
ขนาดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ
ครับผม แล้วก็มีขนาดเท่าไหร่ครับ
มีสองร้อยกรัมค่ะ
สองร้อยกรัม หนึ่งร้อยกรัมขายถุงเท่าไหร่ครับผม
หนึ่งร้อยกรัมขายส่งสี่สิบบาท แล้วถ้าขายปลีกกันห้าสิบค่ะ
อ๋อ
สองร้อยกรัมส่งละแปดสิบค่ะ
ถุงละแปดสิบ
ค่ะเขาขายก็หนึ่งหนึ่งร้อยบาทค่ะ
เป็นมิ่งมงคลนามบ่งถึงความยิ่งใหญ่พระราชกรประจำองค์พระภูวนัย